เกิดเป็นมื้อมื้อมึงก็บ่ชนะเนาะอีแหล่ จอดไว้เขาก็มาตำมึง หรือมึงไปตำเขาล่ะนี่แผลนี่ มื้อนั้นก็อยู่หน้าห้างกับแผลนั่น อันนี้เพิ่งเห็นเด้นี่ ใหม่เด้นี่ เห็นบ่บุนี่เจ้าของรถน่ะ สิเอารถไปล้าง แล้วก็สิเบิ่งว่าไฟเขียวไฟเหลืองมัน ไฟซ้ายไฟขวามันออกบ่ เพราะว่าวันอังคารเพิ่นสิไปตรวจอันนั้นนะ ไปตรวจสภาพรถ เพิ่นบ่เห็นเด้นี่ Ser du vad händer? เห็นบ่นี่ Vad fan igen? นี่แหม บ่ฮู้เรื่องอีก เห็นบ่ นั่นก็แผลหนึ่ง That need. Vad kör du med?
Nej, jag vet inte vad det är.
เออ บ่ฮู้หยังใจยาเอาไป Upp ner, jag ska se lampa. Se lampa den. Trafiklampa. แผลใหม่เด้นี่ โอ้ กูละเมื่อยนำเด้ มันเป็นแต่ข้างข่อยนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนั้นก็อยู่ห้าง มื้อนี้ก็เอาอีกแล้วอีแหล่ จักแต่มื้อใด แต่ว่ามื้อนี้ข่อยเพิ่งเห็น ข่อยสิบ่ได้คว่ำข้ามฝั่งไปพุ้นบ่ เบิ่งลาวสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเด้อ ข้ามก่อน โอเค โอเค ไปเบิ่งข้างหลังบัดนี้ โอ้ย สี่มือกู วับวับ ว่ามันกูเป็นเด็กรถเนาะ นั่น เห็นบ่นี่ก็โดนเขาเด้นี่ เงื่องนี่แหละ กูเลยเมื่อยใจ เปิดมา โอเค เออ โอเค โอเค แต่ว่าไฟใต้นี่บ่ติดเด้ ข้างล่างนี่ สองอันนี่บ่ติดนี่ นี่ก็เขาตำ โอ้ย มีแต่แนว ล้างมานี่ อยู่นี่ ถ้าเฮาสิไปตรวจสภาพรถ เฮาต้องล้างรถก่อนนะคะ ถ้ารถไม่สะอาดก็ตรวจไม่ผ่านนะ ต้องล้างรถให้สามารถเห็นไฟจราจรนู่นนี่นั่นทุกอย่าง ให้ขาวสะอาด เห็นได้ชัดนะคะ โอ้ ฟรีก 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 แฮ่ en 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 แมงวัน แฮ่ เสียดู แมงวันเปิดประตูเมื่อกี้ พ่อใหญ่เพิ่นยืนบ่ได้ แม่น้อยก็เลยเปิดประตูลงไป เอาอันนี้ไปแตะนะคะ Hur mycket kostar för en gång?
Någonting på 219 eller vad det var.
Nej, 199.
Ja, det kan hända.
แฮ่
Mm.
เอา 199 กับซ้ำ 200 บ้านเฮาก็สิมันเกือบ 700 ละค่ะ เกือบ 700 บาท ฉีดโฟมแล้ว แล้วก็สิล้าง อีแหล่ อีแหล่น่ะคูนคูนเนี่ย มีแต่คนมาซูนมัน มันบ่เคยไปซูนผู้ใดเด้เนี่ย เปิด ดูความโสโครก น้ำจนเหลืองเหลือง Mycket gula svarta vatten <laughs> มันใกล้สิหิมะแล้ว แฮ่งสิสกปรกบัดนี้ เนี่ย ล้างเตรียมไว้ มื้อนี้ก็วันศุกร์ วันอังคารเพิ่นสิไปตรวจ แม่น้อยว่าคือบ่มาวันจันทร์ ไปเฮ็ดไปก่อน บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า ลูกแหล่อาบน้ำออกจากซองใหม่ๆ แม่น้อยไปย่างเบิ่งถุงขยะ ถุงขยะเปียกบ่มี ไม่มีก็ไม่มี ไม่มีก็ต้องใช้ถุงพลาสติกแหละ เพราะในห้องขยะก็บ่มี ในห้างก็บ่มี ปกติมันสิทิ้งไว้ในห้าง Ingenting. โอ้ย Ingen fara. Vi kan ta påsar. มหกรรมตามล่าหาถุงขยะ มีบ่นี่ หรือเป่า เป่าหือมี มีหยังล่ะนี่ บ่แม่น บ่มีดอกเฒ่า มีแต่ห้องโล่งๆ เลาะเบิ่งหลังบ้านข่อยพี่น้อง ถือโอกาสพาพี่น้องเลาะหลังคอนโด เออ เขาก็แนมไปให้กันละแดดเถอะเอ้ย Köra Lund backa va? Nej, upp den.
Är det där?
เออ เบิ่ง ค่อยเบิ่งหม่องนี้มีบ่ อ้าว ห้อย บ่มีดอกเฒ่า สามหม่องสี่หม่องก็บ่มีดอก Allting. ซุมนี่เขาได้ห้องขยะใหญ่ หม่องทิ้งหลายกว่าห้องของแม่น้อย ห้องแม่น้อยมันทิ้งได้แต่ขยะรวมกับอัน ขยะเปียก อันนี้มันทิ้งแยกหลอดฟงหลอดไฟ อันนู้นอันนี้ได้อีกหลาย แต่ว่าแม่น้อยก็ยังมาทิ้งหลังบ้านก็ได้ พูดถึงนะ บ่ไปทิ้งห้องที่เฮาเคยทิ้งก็ได้ เฮ้อปัญหาใหญ่ <laughs> ถุงขยะขาดตลาด เขาให้ฟรีนั่นแหละ แต่ไปหาสามหม่องสี่หม่องแล้วบ่ได้ เออบ่เป็นหยังดอกบ่ได้เฮาก็ใส่คุแม่น้อยมีคุเว้าอันน้อยว่างอยู่ทิ้งลงในคุแล้วก็หิ้วลงไปเทในถังขยะเลยบ่ต้องใส่ถุงก็ได้มันบ่มีเด้
Var nära dörren.
Nej, vi kan stanna parkering. เพิ่นว่าให้ขี่รถขึ้นไปจอดข้างประตูอยู่บ่บ่มีดอกว่านี่ข่อยก็ทิ้งขยะอยู่ห้องน้อยหั่นน่ะก็บ่มีมันบ่เคยมีมาหลายปีแล้วโอ้บ่มีหลายเดือนแล้วนี่ห้องแม่น้อยทิ้งข่อยทิ้งยามใดก็บ่เห็นถุงขยะ พาพี่น้องเลาะ <laughs> เลาะหมู่บ้านข่อยสิพาเจ้าเลาะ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 โอ้รถบิน <laughs> รถข้างเคียง รถคันสีแดงมาแล้ว ปกติก็เห็น ปกติก็สิบ่เห็นเนาะกำลังสิไป <laughs> ไปโชคดีเฮาบัดนี้ จอดโล่งๆบ่มีผู้ใดมาแย่งบ่แย่งดอกมันเป็นช่องไผช่องมันอยู่ แต่มันสิง่ายสำหรับพ่อใหญ่จอดมันเจอเพิ่นก็จอดเขาผิดช่องเพิ่นก็ต้องถอย ไป เขาคิดว่ามื้อนี้คือสิบ่พลาด มื้อใดก็แต่เมียเบิ่งทางให้ rak fram bara tror det. ขับตรงไป Stop เบิ่งเบิ่งก่อนแน่กูบอกแล้ว <laughs> ว่าพ่อได้ขาดข้ามถอยหลังคืน Det räcker.
Jag tror det var.
ไปกินช่องเขาอยู่ตลอด Stopp. Se först. โอ้ fin. Din sidan.
Ja.
เออ ไป ไปหากินแต่ของเขา อีหยังล่ะกิ้งกิ้งว่าเฟเดอดึง upp den.
Va?
Ta upp. เอาขึ้นเบิ้งเศร้ามันสิดับบ่เสียงน่ะแงงแงงแงงงามแล้วบัดนี้อีแลน่ะ อาบน้ำมาพุ่นน่ะขี้ไคลถูขี้ไคลมาใหม่ๆ โอ้ย นี่มันก็มีแต่แนวเขาตำเจ้าของ อันนั้นก็เขาตำอันนี้ก็เขาคือเจ้าของคิดว่าเจ้าของน่ะสิไปแหดเขาน่ะ แผลแบบนี้ อันนี้ก็แผลแรกปีแรก <laughs> นี่ห้ากวงไง โดดใส่ แต่ว่าบ่เคยไปส้นเขาดอกบ่เคยมีเรื่องบ่เคยมีหยังดอก มีแต่มันมีแผลเอง น่ะ เอาอีแหล่ไปอาบน้ำก็ได้บักอันนี้มา บักองุ่น 20 บาท อันนี้ 6 บาท อันนี้ 48 บาท 48 โครน คันถามว่ากินบ่ บ่ เอาบ่ บ่ แต่ยามซื้อมาแล้ว กิน แต่คันซื้อเห็นน่ะ ไม่เอา ไม่เอา บ่ บ่ บ่เอา นี่ นี่ พ่อใหญ่หนีก่อน เอาอยู่บ่ บ่ กินบ่ บ่ บ่เอา บ่เด้อ บ่เอา ข่อยบ่เอา บ่ต้องซื้อ เพิ่นว่า แต่ถ้าข่อยซื้อมา กิน พ่อใหญ่มิสเตอร์บ่ก่อนนะ บ่ แต่ข่อยก็ซื้อ เพราะข่อยอยากให้แกได้กิน แต่ซื้อมาแล้วก็กินนั่นแหละ แต่คันถาม เวลาเฮาไปซื้อพร้อมกันอยู่ในห้างนะ บ่เอา จั่งใดก็บ่เอา แล้วอีกอันนึง เฮ้ย แม่ บ่เอา บ่เอาเด้อ ฉันบ่เอา บ่ต้องซื้อ แต่คันมีช้อยให้เลือกกิน นี่อันนี้เป็นน้ำมันสำหรับเทศกาลเนาะ คริสต์มาสเริ่มมาแล้ว อันนี้ 6 โครน แม่น้อยลองซื้อมาให้เบิ่ง ซื้อมาให้ซิม พอเสร็จแล้วเราก็กินคือเก่าแหละ แต่ว่าคันซื้อน่ะ บ่ คันกูแบกขึ้นมาใส่ตู้แล้ว ฉันกินได้บ่โลด รอบใดก็รอบนั้น คันสิเห็นด้วยนะ ย้านเสียฟอร์ม